สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวกับหมกหน่อไม้ พริกแกงปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ทอดให้มันกรอบๆ แล้วก็เอามาผัดใส่พริกแกง เมนูให้ยายกินมื้อนี้ อันนี้ยายได้มาแต่ร้าน หลานสาวลาวเอามาให้ ก็เลยอุ่นให้ลาวซะ ผัดพริกแกงปลาดุก เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย กรอบๆ เหลืองๆ ซะล่ะ มันหวานจักหน่อย กินกับข้าวสวยเฮาเนาะ มันก็สินัวหากันติ กระติบข้าวเฮาก็สิบ่ได้กินดอกมื้อนี้ข้าวเหนียว กินข้าวสวยนี่ล่ะ กินพอมันแล้วมื้อแล้วเว็นเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันจบข่าวอะนะ สิมามัวแต่งมอะไรกินอันนั้นอันนี้อยู่ บ่ได้กินนำเขาดอก เฮ็ดให้มันแล้วๆ ไปแต่ละอย่างแต่ละอย่าง กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันคักมันแน่ มะลิวัลย์ลาวแสดงหนัง แสดงหนังไทยทีวีลาว ไป สิพาไปเบิ่งวิธีตากปลาของเฮาเนาะ โอ้ ปิดแก๊สนี่ก่อน วิธีตากปลานี่ คุณนาย คุณผู้ชายถุงทองเนาะ นี่ ตากปลาแบบบ่ให้แมงวันมันเข้า หมักใส่เกลือ หมักใส่น้ำปลานะพี่น้อง ตากแบบบ่ให้แมงวันมันเข้าใกล้ได้เลย ให้ลมมันพัดผ่านเอา ใส่สิไปห้อยใส่หม่องใดน้อ ใส่แดด เสาไฟฟ้าพุ้นบ่ เอาแนวแหย่เข้าฮูมันน่ะเนาะ ใส่เสาไฟฟ้าเลย โยนอ่อนโตนอยู่ ลมพัดลมเพมาก็สิตกมาเลงเทงมับไปติ ตากปลาแบบไร้แมลงวัน ถ้าแมลงวันไม่ให้เข้า จะได้สะอาด ลมพัดดึบดับดึบดับโลด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลมวีวี จะแม่นลมฝนลมฟ้า จะแม่นลมหนาว ตอบบ่ถืก ไปทางนี้เฮาเนาะ ย่างไป เศรษฐกิจพอเพียงเฮาพี่น้อง ถ้าหมาบ่กัดกันใส่นะ โอ้ย งามปานหยัง โฉมไทยเรา งามงามพี่น้อง สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย